สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ นี้มาดูข้อหมูใหม่ครับ เดี๋ยวต้องคิวแสนดีครับ ก็หมูกับตำติดแล้วครับ อืม อืมจอยเต็มกุเลยครับ เจ๋วเลยเจ๋วเลย นี่ตามข้อหมูใหม่ครับ ตามข้อหมูใหม่ ตามเกือบเต็ดแล้วครับ กำลังเตรียมประตูอยู่ครับ นี่ประตูครับ
ครับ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 
นี่ครับ ที่แต่งานงานหมูครับ
บึง
ไอ้ตาลมาตามมาทำไม ฮะตามตามมันใหม่อะ ตามบักคิวหรือเปล่า
<laughs> ตามประตูทางเข้าอยู่ครับ
ไอ้ ของที่
เสียชุดเลย ช่างมาเป็นเอก เปิดไว้ก่อน
เยี่ย ปูกุมยืนดูครับ
อยู่กับกูมิวกู
เบอร์ปูกุม <laughs> ยืนดูยืนดู
กูกูกุมอยู่อยู่ครับ
ดีครับ
<laughs>
ผู้บัญชาการ
กูกูกูกุมยืนดูดูครับ
อืมที่น้ำออกตรงนี้ครับ
ไปที่
ประตูสองฝั่งครับ นี่หมูเลี้ยงเจ็ดตัวแปดตัวได้ครับนี่ครับ หมูครับ
ตัวครับเลี้ยงสิบตัวเลยครับ
ก็ก็เดียวครับเลี้ยงได้แปดตัวครับคอกเดียว
ไปเจียนั่นแหละ
ทางนี้ทางนี้เลี้ยงสองสามตัวทางนี้เลี้ยงสี่ตัว
ใช่ครับเลี้ยงอีกสิบตัวเลยครับ
สิบตัวเลยบ่
ตัวเลยครับ
<laughs> อ๋อสิบตัว
ไม่เลยครับเลี้ยงน้อยไม่สะใจครับ
ไม่ตัดใจต้องเลี้ยงสิบตัวเลย ถ้าเตะต้นว่าเลี้ยงสิบตัวเลยครับ
เลี้ยงสิบตัวเลยครับ ตรงนี้แหละครับตรงนี้ไม่สะใจครับ เดียวแบบอลังการงานสร้างเลยครับ อืม
อันนี้ปูพื้นครับปูพื้น
อาราฮาสโรตุโตตู
ปูพื้นเสร็จแล้วครับ กำลัง ทำประตู
เอฟอาราฮาสโร
ทางเข้าของหมู ให้ดูประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ปากตับปะไคร้ตับกระดิ่งให้คิวแสนดีเลยครับ สวัสดีครับ